บางเทื่อมันพอคนนะ
สวัสดียามเช้าพี่น้อง หลังจากพ่อเพิ่นเป็นคนไปส่งลูกสาวไปโรงเรียนแล้วพี่น้อง หิวรถตื่นมาเลยเนาะ
หิวเลย สบายดีพี่น้อง
อันนี้ลาบเมื่อวานอุ่นขัวอุ่นให้เพิ่นกิน กินอาหารเก่าแล้วก็เพิ่มเติมกับต้มจืดกับทอดไก่ ทอดเพิ่มอีกพี่น้องพ่อเพิ่นก็มัก แต่หน้าเราก็มักทอดไก่นะ เราก็มักกินทอดไก่ นี่น่ะน้ำมันอันนี้ทอดข้าวเดียวนี่ก็ดำแนวนี้ค่ะนะเออ อืม
เบิ่งบ่
สิอยากไปอยู่บ่น้อนี่ ให้เพิ่นไปเฮ็ดงานนำเสี่ยวเพิ่นพี่น้อง
ยังบ่ได้มาให้คำตอบหรอกพี่น้องเอ้ย
ไปนำคนกันเองหั้นนะ เพิ่นยังลังเลอยู่กะน่าเพิ่นยังบ่ ห้าสิบห้าสิบ บ่อยากห่างลูกห่างเมียแน่อยากไปแน่ ส่วนโตข่อยสิอยากให้ไปเด้อพี่น้องเด้อ
นั่น
ไปหาประสบการณ์แน่ไปเห็นโลกภายนอกเห็นนั่นเห็นนี่อยากให้เพิ่นได้เห็น ประเทศไทยเนาะ มองนั่นมองนี่หลายๆจังบ่มี คนมาตัวได้ว่าเอออย่างน้อยก็เคยไปแล้ว หาเฮ็ดหลายเฮ็ดงานตั้งใจเฮ็ดงานเฮ็ด YouTube ไปนำหั้นนะความหมายข่อยว่า จะได้เก็บเงินมีรถใหญ่เนาะพี่น้องเนาะไว้ให้ลูกให้เต้าขี่พอได้มีหน้ามีตาคือบ้านคือเมืองหมู่จักไปใช้เลยลูกข่อย เงินซาล้านแป้นก็ได้เลย ยังแค่ตัวเดียวเท่านั้น เมียก็เฮ็ด YouTube ถ่ายอยู่เฮือนกับลูก ยันไปเห็นแสงสีแล้วเนาะ ขอแต่ว่า อย่าเกเรเนาะพี่น้องเนาะไปทั่วทีปทั่วแดน ไปทั่วทีปทั่วแดนก็ต้องบอกกันเนาะ บอกตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ ไปโลดแต่ก็ต้องบอก บ่บอกทางนี้ผัดคล้องขาคิดว่าผัวซื่อสัตย์นะนะความหมาย อืมกิน เมื่อคืนนี้อยู่เลิกเติบแล้วพี่น้องแต่ก็ไปเฮือนอยู่เลิกแต่วันตื่นเช้า คือว่าห้าโมงหกโมงแล้วก็ลุก ก็ได้ลุกแต่เด้อ ไปเบิ่งลูกชายข่อยก่อนอยู่ทางใดล่ะเบิ่งในเด้อหมอในยันไหม เมฆเอ้ย เมฆมากินข้าวน้ำพ่อแม่ หาลูกก่อน อ่ะอยู่พี่ กินข้าวบ่ อืม กินไก่ทอดน้ำพอปะ ไก่ทอดได้แซ่บๆได้ ไก่ทอดแซ่บๆได้ลูกปะ ไป ลง ไก่ทอดแซ่บๆย่างย่าง ย่างไปพี่ ไก่ทอดแซ่บๆแซ่บๆแซ่บ ย่าง กินข้าวกับไก่ทอดน้ำพอเด้อเด้อ อืม อันนี้ก็อาหารหมูพี่น้องต้มแล้วแหละมีแต่ปลาให้มันเย็นเกลือแมลง ต้มปนกับอันน่ะข้าว ใส่ข้าวนำจังอ้วน ต้มบอนนะ ต้องต้มไว้มันจังทันกิน มันบ่ต้มไว้แล้วแล้วเราบ่ทันกิน เทตัวนั้นให้กินแล้วคือต้องต้องต้มใหม่โลดสำรองไว้โลดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าต้มหม้อต้มหม้อมันจังบ่เสีย หมูมันจังบ่เจ็บท้อง เทตัวนี้แล้วเราก็ต้มตัวใหม่ไว้เลย เพื่อฮอดตอนแลงก็พอดี ได้กิน ตอนแลงก็ต้มไว้ กินตอนเช้าตอนเช้าต้มไว้กินตอนแลง อืมสุกแหละ
อืม
เออ
ตรงไหนด้วยหนึ่งขนาดนี้
ใหม่แล้ว มาเด้อเพียงเด้อปั่นข้าวเช้าก็กินอาหารเดิมๆนี่แหละ ตักขึ้นสิ
ยังพอท่านนั้นดอกร้อยดอกพี่น้อง ถามเบิ่งก่อนแต่ทั้ง
ยังลังเลอยู่ ยังบ่กล้าไปบ่ยังไง เป็นอยู่จ้างข่อยนะข่อยบ่ยากลูกนะบ่ มันจะเบิ่งกลุ่มซ้ำข่อยนี่ ห่วย เขามาจากไฟสิได้ อืมเขาเย็นมื้อนี้ เอาให้หมูจะเป็นหยัง
บ่บ่กิน
เอากินซะ เอาบ่ข้าวเจ้า
บ่บ่
โอ้ตกตกลูกพี่พี่มาปีนพี่มาลงมา ปีนนี่มาขึ้นพี่
ว่าเขายังต้องการคนงานบ่บางบ่เตอร์ไปเฮ็ด
เออให้ โตโต้ถามให้อยู่ให้ไปทำหมู่คนเองมันยังหลอกลื่นกันเอง บางเทื่อห้าว่าเท่าฝรั่งบ่เท่าอันนั้นแบบไปนะ อยู่นำกัน เงินเดือนก็บ่ได้สูงเท่าใดดอก เพราะว่ายามว่างๆก็ ถ่ายคลิปไปน้ำให้ลูกให้เมียเบิ่งทั้งที่ งดงดตัวนี้งดลูก งดพี่น้องงดโทรศัพท์เนาะ ต้ม อืมอยากน้ำเหมือนกัน น้ำแมวให้กิน
น้ำยังมาใส่น่ะ
น้ำกินนะเฮ้ย น้ำกิน
ใส่กรอกเอา
น้ำบริกอกแล้วน้ำกินนี่แหละ น้ำเอามาแต่สวรรค์ น้ำขนาดนี้ กินแม่ต้มจืดมันสดนะ เอาบ่เจียว
บอบอ
แก้วนี่อยู่อะไรเหรอ ปั้นกันพี่น้อง ท้องท้องแล้วกัน จะได้เห็นเบี้ยอีก ไปพอได้เห็นนั่นเห็นนี่ อยู่ก็ได้จังได้กับจังว่ากัน งบมาก เฮ็ดคลิปไปน้ำเนาะพี่น้องเนาะ พอได้เห็นเนี่ยเต้ยามพักยามว่างกับทางไปเที่ยวไปยังก็ได้ได้คลิปน้ำ แปลกใหม่ไป ว่า ใหม่ละ อยู่นี่ฮันอยู่เฮือนน่ะซ้ำได้เห็นเช้าสี่ชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะพัดแต่ตอนตื่น จนนอนว่าสิซะจนค่ำ คนเห็ดคลิปนี่พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เช้าจนค่ำ นอกจากมื้อใดอันเมื่อยเพลียอีหลีแล้วก็สิเฮ็ดสวย มื้อใดน้องลุงพักโรงเรียนก็สิสวย มื้อใดเพิ่นไปโรงเรียนก็สิเช้าแหน่ อิ่มบ่
อืมอืม กดขวาง <coughs> ใหม่แบบ
เบิ่งให้แน่ แม่กินกับเอื้อยเพิ่นล่ะ เอื้อยเพิ่นน้อยหนึ่ง สวยๆยังป้อนใหม่อีก อย่าละบ่ อันนี้ กินฮอดเฮือนจากเฮือนบ่อยากได้
เบิ่งก่อนเขาต้องการคนงานอยู่
ก่อนอยากไปอยากไปนะ ถ้ามีผัวเอาลูกแบบวางใจได้ว่าสิซะ อยากไปเลยแหละ เฮ็ดคลิปไปนำเฮ็ดงานไปนำ เงินมันบ่มีเมืองพอเนาะพี่น้องเนาะ กำลังเออ เป็นเม่นนะน้อยหนึ่งเนาะ ว่าว่า อันช่องน้องลุงนะ เขียนหัวข้อว่า พอเป็นเงินเก็บน้องลุงเขาโรงเรียนเนาะ เก็บให้แม่เสริมสวยบ่หรือว่าเก็บให้ลูก สำหรับช่องข่อยละคนชอบข่อยอยากไปเสริมสวยมันก็พอ ช่องข่อย ไปสดไปช่องข่อย เดือนหนึ่งสองเดือนเขาก็ได้แล้ว ของลูก
เราจะกินแก้ว
สิพยายามให้เพิ่นอันสิเฮ็ดคลิปให้เพิ่นแหละช่องของเพิ่นน่ะสิเก็บให้เพิ่นนับแต่ปีใหม่พี่น้องเอ้ย
เริ่มอยากดำเลยนะพ่อหรอบ่
พอแล้ว ดำแล้วพอแล้ว เดือนหกวันเกิดเพิ่นเบิ่งดูเพิ่นสิได้เงินหลายปานใด นางลุงเราเกิดเดือนหกพี่น้อง ให้เราอันทุบหมูเรา เงินเดือนเรา ทอดนะนะ
เฮ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน บ่ยินบ่ยินบ่แม่นแนวอยากคู่เห็น ไปจับให้
หลังจากอันนั้น หักขาโรงเรียนขาข้าวต้มขนมเนาะ
เฮ้ยไป จิ้มมือมือจุ่มลง
เราก็ต้องพาเห็ดเนาะพี่น้อง สำเล็กน้อยให้เขาตั้งใจเห็ดนะมันก็บ่โทดอก บ่โทผู้ใหญ่เฮาดอก ถ้าเฮาบ่ดันลูกเฮาเองกะ บ่ได้เงินก็เนาะ ได้มันก็สิได้น้อยสมเด็กน้อยอ่ะ แม่เฮ็ดให้ละใครแน่
เอาเวลาพี่ลาน้องครับ
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อจ้า พอกันใหม่คลิปหน้า
รอรุ่นเด้อพี่น้องยังบ่ให้คำตอบเพราะว่างานไง
ยังพันร้อยนะยังหาสิบอยู่แต่พากันคิดไว้เมื่อคืนคุยกันจนดึก
อืม ถ้าเขาต้องการคนงานก็สิได้ไปกัดเขาบ่นั่นก็
แล้วแต่จัก
อืม
แล้วแต่ผัวเขาพี่น้อง